คนป่วยประชุม ญาติป่วย
สวัสดีค่ะคิมเบอร์รี่นะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยค่ะตื่นเต้น รอให้คนเข้ามาก่อนดีกว่า อุ๊ยมาแล้วปาหัวใจมา45คนเข้ามาแล้วอะ คืออย่างนี้นะคะ รถติดมากเลยก็เลยแวะมาหาพี่แอน แต่ว่าพี่แอนประชุม แล้วก็ทิ้งให้เราอยู่ในห้องคนเดียว นางป่วยด้วยแล้วก็ประชุมด้วย สงสารนางเนาะไม่หรอก คืองี้ไปออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ไปรับเช็คที่ช่องมาค่ะ แล้วก็ตัวเหม็นมากเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำก็เลย แวะมาอาบน้ำที่คอนโดพี่แอนค่ะ ใครที่คิดถึงคิมบ้างขอเสียงหน่อย หัวเราะอะไร เฮ้800โห855คนเองอะ น้อยอะ ไปดูคิมไลฟ์กัน เหงาอะ เหงาอะพี่แอนไม่คุยด้วย คุยกับแฟนคลับก็ได้วะ ฮะพี่แอนเสร็จยัง
นะปล่อยให้มัน
เสร็จแล้วเหรอคุยกับใครพี่แมวเหรอ คืออย่างนี้เอาอย่างนี้ถามอะไรมาค่ะเดี๋ยวคิมจะตอบเพราะว่าคิมไม่รู้จะพูดอะไร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
1,000แล้ว
1,001แล้ว
อืม
คิดถึงมาก
เห็น
ให้ถามคำถาม
อีหนึ่ง
เธอตอบฉันตอบเอ้ยเธอถามฉันตอบ เออ อะไรก็ได้ถามมา
หนุยดูเอื้อมมากอะ
ฮะ
เห็นหนุยเมื่อกี้ไหมดูเอื้อมมาก
อือหือ
ดูช่องสามอยู่ค่ะดูน้ำชา
พี่คิมพูดภาษา Spanish ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ พี่หมากกลับวันไหน คงไม่กลับแล้วล่ะมั้ง ไปนาน ขนาดนั้น พี่หมากไปไหน ไปออสเตรเลียไงคะ ทำไมไม่ลงรูปในไอจีเลย เพราะว่าสภาพเป็นแบบเนี้ย <laughs> ไม่อยากลงค่ะ
คิมป่วยว่ะพี่หมากป่วยคิมจะได้
อ้ามาแล้ว
แรงแรง
สัญญาณไม่ดี สัญญาณคอนโดพี่แอนไม่ค่อยดี
ฝนตก
แล้วฝนตกแรงด้วย นี่เห็นพี่ส้มไหมเนี่ย